เอฟ กับหมูเนี่ยตอนนี้มันเขาอยู่ในจุดที่มันเป็นขาลงหรือยัง แล้วจะทำยังไงดี คือหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็ยังไม่มีตัวที่มันจะขึ้นมาทดแทนได้เลยนะ
คือ F เนี่ยขาลงแน่ๆครับ
อืม
มีทรงกระสุดครับ อยู่อยู่สี่สิบมาตั้งนานแล้ว
อืม
ขนาดสี่สิบเนี่ยยังแค่สี่สิบเองสามสิบ
ครับ
สามสิบปลายอยู่บางครั้ง
อืม
จะขึ้นไปอยู่ยี่สิบกว่าหรือเราที่หวังว่าจะไปอยู่ top สิบหกอันนี้ผมมองว่าเป็นไปไม่ได้ นอก นอกจะเป็นไปได้จริงๆ คุณจะ peak รายการไหนแล้วคุณเข้าไปไม่ได้เข้าไปชิงนะ ต้องเข้าไปเป็นแชมป์นะครับ
อืม อืม อืม
เข้าไปชิงเนี่ยมันยังง่าย แต่การเข้าไปเป็นแชมป์เพราะว่าคะแนนสนุกเกอร์โลกเนี่ยแชมป์เนี่ยคือคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่รองแชมป์เนี่ยคุณได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากแชมป์
อืม
ซึ่งมันห่างกันเยอะครับ อ่าตรงนั้นเนี่ยเป็นแชมป์แล้วนะคุณถึงจะทะลุถ้าคุณไม่แชมป์ไม่สิทธิ์แล้วโอกาสที่เป็นแชมป์ตอนนี้เหนื่อยมากตอนนี้ยิ่งยิ่งเหนื่อยเหนื่อยไปเรื่อยๆฮะอย่างหมูก็คล้ายๆกัน
ครับ
หมูก็จะมีโอกาสขึ้นยี่สิบไหมผมก็ยังมองว่ายากแต่ยังน้อยกว่า F
อืม
ด้วยด้วยด้วยคะแนนนะฮะด้วยคะแนน แต่ว่าก็ยังมีทรงมีเดินไปข้างหน้าได้ แต่ไม่เยอะแต่โอกาสถอยก็มีมีพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยสนุกเกอร์ไทยต้องหันมามองเด็กรุ่นใหม่ดาวรุ่ง
อ่า
และเด็กรุ่นใหม่ที่มองคุณไม่ต้องไปมองเลยนะสิบห้าสิบหกต้องไปปั้นตั้งแต่แปดเก้าขวบสิบขวบ ล่าสุดผมเห็นคลิปที่จีนอายุห้าขวบครับ ผมบอกได้เลยสิบหกเขาให้ turn pro โอ้โหเด็กคนนี้นี่ทะลุแน่
ครับ
เขาว่าห้าขวบอ่ะเขาลากกล่องโฟมมายืนบนกล่องโฟมเวลาไปแข่งนะฮะไปแข่งเขาก็ลากกล่องโฟม ดูน่ารักดี ตอนนี้เด็กคนนี้มี
อืม
เอฟ ซี เยอะแยะมากมาย แล้วแทงนี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ได้หัดเล่นด้วย คือแทงแบบแม่นแล้วด้วย ตบหลุมยาวตบอะไรแบบแบบเหมือนเด็กโตอายุสิบกว่าเลย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นวงการไทยถ้าจะดูตอนนี้ไปมองแบบนี้ครับ ไปมองแบบนี้เอาเด็กเอาเด็กคนนี้เป็นไอดอลเลย
ก็คืออ่า
คือหาตั้งแต่เด็กครับ ตอนนี้คุณหาสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไม่มีทางแล้วครับ เพราะว่าคำถามคือว่าวงการสนุกเกอร์ไทยอยากสร้างต๋องสองหรืออยากสร้างต่ายสองหนูสอง
อืม อืม
หรือเอฟสองหมู
อือฮึ
อืม
สองหมูปากน้ำสอง
อืม อืม
เพราะว่าอะไรพี่ต๋องขึ้นเป็นเบอร์สามของโลกเป็นแชมป์ ranking สามรายการ
อือฮึ
แต่หมูเอฟยังไม่เคยขึ้น top สิบหก
อือฮึ
พี่ต่ายอะไรเป็นแชมป์สมัครเล่นโลก พวกนี้เป็นแชมป์สมัครเล่นโลกมาถ้าปัจจุบันเนี้ยเรายังสร้างแค่เลเวลสองอยู่
อืม
ยังไม่ใช่สร้างต๋องสองอยู่ครับ
อืม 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 อืมอืม
อยากจะให้จับประเด็นให้ถูก เพราะจะสร้างต๋องสองคุณต้องเริ่มไปตั้งแต่สิบขวบยังไม่ถึงสิบขวบครับ ไปเริ่มตั้งแต่ใหม่ๆเลยครับ
ครับ
ตอนนี้เอาเด็กเข้ามาเก็บศูนย์เอาเด็กสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเกือบยี่สิบอันนี้ผมมองว่าเรากำลังสร้างหมูสอง เอฟ สอง
อืม อืม อืม
เราไม่ได้สร้างต๋องสองอยู่